ผมก็กราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูแบบ skin เขาแจกนะเขาแจก อันนี้คือเขาแจกนะครับผมใครอยากรู้ก็ไปดูกันได้นะครับ นี่ เขาแจกก็เป็นหน้าของ AK นะครับผมก็คือแจกแบบ1วันนะโอเคไหมเดี๋ยวที่ผมจะลองไปเล่น AK กัน จะเป็นยังไงไปดูเลยไป ไปครับไป กับการหาห้อง ไป ไปลุยเลย ลุยเลย เอาว่ะเราได้ห้องแล้วเราได้ห้องแล้ว บอกเลยเจอตึงๆหรือเปล่า เจอตึงๆเราเจอลำตึงๆ
ไปยังเวิร์กช็อปเทคโนโลยี
ผมจะพาทุกคนไปโดดตรงนั้นเลยละกันไปไปไป AK นี้เขาแจกฟรีนะครับก็เช่ามา1วันแล้วก็ เราก็จะมาเล่นกับ skill เด็กแรง ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง
Heads up!
อุ้ยเหมือนคนจะเยอะนะอุ้ยเหมือนคนจะเยอะนะ เหมือนคนจะเยอะอยู่นะเนี่ยตรงนี้
Got a gun.
โอ้ย AK เอาว่าได้ AK แต่ต้นเกม พันยาแป๊บ อุ้ยเดี๋ยวมันนอกก็จะมีอุ้ยอุ้ย หัวแตกหัวแตกอู้ อุ้ย
Double kill.
มันแรงเดี๋ยว หมดติ
Wipeout. Dominating.
เฮ้ย โอเค โอเคยังมีคน
Capturing the revival point.
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บโอ้โหสกายเลอร์อีก โอ้ โอ้ โอ้โห
Unstoppable!
เยอะเกิน โอ้ยเยอะเกิน เยอะเกินพี่เยอะเกิน โอ้ยเยอะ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 อู้อู้อู้ย เยอะจริง
Rampage! Killing spree!
โอ้ย มันเยอะจังอ่ะ
Capturing the revival point.
เฮ้ยผมกลัวแล้วนะ ผมกลัว
Killing spree!
ผมกลัว มันเยอะจัง เฮ้ย ดาว
ฉันสร้างเครื่องสร้างเห็ดแล้ว Head there.
Skill on cooldown.
มันเยอะ จัง
I need equipment.
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้าใส่ดิ
Skill on cooldown.
รอก่อน ยิง นี่ไงหมดตีหมดตีหมดตีไปไอ้หนูหมดตีไป AK มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยต้นเกมอ่ะ บอกเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยต้นเกมหวานเจี๊ยบเลย แต่เป็นคนมันรวดเร็วจังวะ
ฉันสร้างไฟสัญญาณเซ็นเซอร์แล้ว
สงสัยเราต้องเปิดล่าแก สงสัยเราต้องแบบ
Hitless mission accepted.
แล้วเราก็แบบ โอเคโอเคไปไปไปAK เรามันก็แรงแต่แค่ไม่มีเก็บเสียง ก็ดี
Capturing the revival point.
แป๊บขอซื้อของอ่ะขอซื้อของอ่ะ ตายเลย โอ้โหต้นเกมได้คิวอย่าง เยอะ
Head there.
ต้นเกมมาได้คิวอย่างเยอะเลย มาเลยเรามากับ skill เด็กแรงครับไปไปไป เราไม่หวั่นเราไม่หวั่นเรามากับ skill เด็กแรงเราไม่น่าจะหวั่นอะไรอยู่แล้ว ชเวฟบอกเลยเราไม่น่าหวั่นเรามากับ skill เด็กแรงนะเราไม่หวั่นเลย โอเค มามามา เราไม่หวั่นครับ เราไม่หวั่นหวานเจี๊ยบ AK อย่างนี้หวานเจี๊ยบ แม่แต่ว่าแต่เราแยกกันอยู่อะไม่เป็นไร ทำไมเมืองมันเงียบเงียบเหงาเหงา หรือว่าเรามันตึงเกินไป ไม่น่าใช่ อันนี้คือ AK จ่อยบอได้เนี่ย แม็กหนึ่งใช่ไหม ไม่ถึงแม็กก็หาย ไอวอลก็หาย
Hitless mission accepted.
ขอให้ตาล่ามันอยู่ใกล้ๆเราได้ <coughs> ขอให้ตาล่ามันอยู่ใกล้ๆเราได้ไหม เอาว่ะ อย่าบอกนะว่าเกมนี้เราเจอ น้องบอลน้องบอล น้องบอลหรือเปล่า มันไม่มีแสดงคนเลย
วายสัตว์เบอร์หนึ่งนะ
เฮ้ย ทำไมมันเงียบเหงาจังอะเมืองอะ ทำไมเมืองมันเงียบเหงาเกิน มันใช่เหรอมันใช่เหรอ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอมันใช่เหรอ มันใช่เหรอเนาะมันใช่เหรอเมืองมันเงียบขนาดนั้นเลยเด้อ มันใช่เหรอ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ย มันกำลังต่อสู้ เอาด้วยสิพี่ เอา AK ผมแรงนะเอา อ้าว อุ้ย อุ้ยหัว บอกเลยหัวสั้นๆหัวสั้นๆหัวสั้นๆนะหัวสั้นๆ
Killing spree.
บอกเลย ยังดาวอ่ะ ก็คิดดูยังดาวอ่ะ โอ้โห เอาไอคีซ้ำ
Killing spree.
บอกเลย ชิวๆ วัดได้ทุกตัววัดได้ทุกตัว เฮ้ยเหมือนมีตัว
Hitless mission accepted.
ใช่เหมือนมีตัวตรงนั้น เดี๋ยวรอเขาชุบมาเลยกัน
Head there.
ผมว่าเขาต้องเกิดแต่ไม่รู้เกิดตรงไหนอ่ะ ผมก็ว่านะ เดี๋ยวเราต้องแบบเอากระสุนไปเสิร์ฟเขาซะหน่อย เราต้องเอากระสุนไปเสิร์ฟเขาซะหน่อยเผื่อเขาจะสดชื่น เขาเข้าวงมาอย่างวะ เขาจะเข้าวงมาหรือเปล่า ผมไม่รู้อ่ะ เขาจะเข้าวงมาหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยแต่เกมนี้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราแรงน้อย เดี๋ยวเราจะกลับมาไต่แรงแล้วเดี๋ยวทุกคนน่าจะเห็นใน stream หรือเปล่า น่าจะประมาณ 3 ทุ่มมั้ง ประมาณนี้นะ ใน TikTok นะผมใน TikTok เฮ้ย เมืองมันเงียบเงาๆ มันจะไม่มีตัวเลยเหรอ เฮ้ย
Arsenal unlocked.
ไม่มีคนเลยเหรอ ไม่มีคนเลยเหรอ
Resources here.
ขอแบบเยอะๆได้เปล่า ขอแบบเอา22คนมาโถมที่เราอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมอ่ะ เออ อยากเอาอย่างนั้นอ่ะ ได้หรือเปล่า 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 ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ย ได้หรือเปล่า อยู่ไหนอ่ะ ไม่มีคนเลยเหรอ มันจะไม่มีคนเลยเหรอ เฮ้ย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 มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น ไปตรงนั้นนอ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 น เฮ้ย มีตัว เฮ้ย มีตัว มีตัว เฮ้ย มีตัว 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Killing spree.
อีคีมันแรง อีคีมันแรง อย่ามาเล่นกับอีคี อีคีมันแรง ไหน เมื่อกี้มีคนชุบกันใช่ไหม เขาจะเข้าวงมาหรือเปล่านะ เขาจะเข้าวงมาหรือเปล่า เอาโถ่เอ้ย เฮ้ย โอ้รถพังแล้วอ่ะโอ้โห โอ้โหแล้วคลิปนี้มันยาวแน่ๆ แล้วแรงเราเดี๋ยวผมกลับมาไต่แรงแล้ว เดี๋ยวทุกคนรอดูใน TikTok แล้วกันนะ มันจะไม่มีใครแบบโผล่มาให้เรายิงเลยเหรอ
ฉันสร้างเรดาร์ซูเปอร์แล้ว
มันไม่มีใครแบบจะโผล่มาให้เราแบบยิงจักกันนิดจักกันหน่อยไม่มีเลยเหรอวะ โอ้โหเกินไป คนเหลือแค่นี้ คนเหลือแค่นี้ เอาดีๆเอาดีๆคนเหลือแค่นี้เองเฮ้ย โหคนมันเหลือแค่นี้อ่ะโอ้โหทำไงวะเนี่ย เหลือ24คน แล้ว14คนอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นแล้วเหมือนเห็นแล้วเหมือนเห็นแล้ว เห็นแล้ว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  เอาว่ะได้เชิญชายครั้งหนึ่ง ดาวหนึ่ง
Team Wipeout.
บอทหรือเปล่าวะบอทหรือคนวะเนี่ย
Help me!
อุ้ยเจอแล้ว ทำอะไรไม่ได้ว่ะ โอ้โหพี่จะตายว่ะเนาะทำอะไรไม่ได้ เลย หัว หัว ดู โอ้ตายเลยใครมันจะขยันโทรมาเนี่ยโอ้ย โอ้น้อง
Help me.
ช่วยชุบก่อนได้ไหมทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยโอ้โห
Skill on cooldown.
ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย M79 M79 ต้องโดน นี่โดนตัวเอง เกมจบเลย ได้15 kill บวกน้อย บวกน้อยจัง ถ้ามันเจอบอทถ้ามันเจอบอทอ่ะโอ้คือไม่สนุกไม่หนุกเลยอ่ะเอาสักเกมนึง ขอลองแต่งตัวแบบ เป็นคนธรรมดาดีกว่า คนธรรมดาธรรมดา ธรรมดาชัยชลา เราจะเอาเซตนี้ไปเว้ยเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเซต ไป โอเคไหนๆก็จะขึ้น diamond ละคลิปนี้น่าจะยาวแต่ไม่เป็นไร ชิวๆ โอ้โหเกมตึงบอกเลย โอ้ นอยพี่เป็น leader เลยเหรอ
Revival point here.
เองก็ตามพี่มาแล้วกันนะ
Follow me.
Heads up! Enemy dropping close.
Got a gun.
อุ้ยอุ้ย AK โอ้โหแต่ไม่มีเหรียญ โอ้ยได้ AK หมายถึงว่าในกล่องอะมันมี AK เว้ยแต่ผมไม่มีเหรียญเว้ย ไปไหน ไปไหนน้อ
Skill on cooldown.
ง ตามตามตาม เนี่ยเรามันตามสุดอยู่แล้ว นี่มันต้องเอากระทะมาเว้ยน้อง
Help me!
เพื่อน ทำไม
Help me.
โอ้โหซวยแล้วไง เพื่อนทำไมเป็นอย่างนี้เพื่อน มันมีคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันจะเยอะแค่ไหนกันเชียว เสียงแล้ววะ เออ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับเดี๋ยวทุกคนน่าจะ เจอกันใน stream มั้ง นะครับผมโอเค ไปแล้วครับ